ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນປະເທດ ແລະ ກະຕ່າງປະເທດເນາະ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ Channel ອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະບ່າວຕຽງຊິໄປຮັບ FC ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແຕ່ໄທເນາະ. ເພິ່ນກະເຄີຍຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວຕຽງຊ່ວຍເຫຼືອຢູ່ຈຳນວນໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນເໜືອຮອບກ່ອນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ແຕ່ບັດນີ້ເພິ່ນມາດ້ວຍຕົນເອງ ເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງມາມອບໃຫ້ວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະເພິ່ນຢາກມາເບິ່ງດ້ວຍຕົນເອງວ່າໝ່ອງທີ່ບ່າວຕຽງໄປຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ ມັນເປັນແບບໃດ ສະພາບຕົວຈິງເນາະ. ເພິ່ນກໍຢາກມາເບິ່ງດ້ວຍຕົນເອງ ພໍຊ່ວຍເຫຼືອຫຍັງໄດ້ເພິ່ນກໍຊ່ອຍເລັກໆນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍມາຖ້າຢູ່ປ້ຳ ປຕທ ເນາະ ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕຽງກຳລັງແລ່ນລົງໄປເນາະ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນວ່າເພິ່ນຊິມາຈັກຄົນ ໜ້າຕາເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດ ມາແຕ່ຈັງຫວັດໃດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາກັນຫຼາຍຄົນຢູ່ມື້ນີ້ວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ບ່າວຕຽງກໍມາຮອດປ້ຳ ປຕທ ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້ຳ ປຕທ ກໍມີສອງປ້ຳເນາະ ຢູ່ສະຫວັນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນອີກປ້ຳໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດວ່າໜ້າຈະຖ້າຢູ່ປ້ຳນີ້ບໍ່ເນາະ. ດຽວບ່າວຕຽງໂທຫາເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນອັນນີ້ບໍ່? <laughs> ບໍ່ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າຍລາວເນາະ. ເພິ່ນເໝົາລົດມາວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວຕຽງກໍຊິໂທຫາເພິ່ນກ່ອນ. ໂອ້ ຜູ້ເນາະ ໂອ້ ນັ່ງລໍຖ້າເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈື່ລົດບ່າວຕຽງເສີຍ. <laughs> ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງຫາເພິ່ນນຳກັນກ່ອນ. ໂທ້ สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ <laughs> สบายดี สบายดี
ยายว่า 7788 ไม่ใช่นี่นี่ ทำไม 8877
อ๋อ เปลี่ยนป้ายทะเบียนครับยาย
ยายก็ว่า เอ้า 7788 ทำไมนี่ 8877 ว่ะ ยัง ซื้อรถใหม่บ่ล่ะ คือใหม่ล่ะเนี่ย
ครับผม
ออกรถใหม่นี่
ครับ ครับ ซื้อหลายเดือนแล้วครับ หลายเดือนแล้ว
แล้วดูในนั่น ดูในคลิปไปบ่รู้ว่า
โอ้
ไปกินข้าวนำกัน
ครับ ครับผม
เราบ่เอาหมู่มา บ่าวจัน บ่าวยาว บ่าวหยัง
เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นไปธุระอีกทางหนึ่งอยู่ครับผม
ไปกินข้าวนำกัน ไป นำไปกิน ไปกินกันไหนไป
ครับผม
เที่ยงก็ยังไม่ได้กินใช่ป่ะ
ผมทานข้าวเช้ามาแล้ว
อันนี้ ยาย ข้าวเที่ยง ไปกินนำกัน
อ๋อ ครับผม ยายจะกินหยังครับ จะกินแบบใด
เดี๋ยวจะบอกเลย ยายเป็นเจ๊กแต่จะกินแต่กับข้าวลาว กินตำส้ม ปลาจ่อม ปลาร้า ลาบเลิบอะไร ยายจะกิน
อ๋อ กินได้เบิดบ่ครับ
ได้หมดทุกอย่าง พาไปร้านไหนก็ได้ ไป พาไปร้านไหนก็ได้
ครับผม เดี๋ยว
ไปคุยในรถ ให้รถตู้ตาม
ครับ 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 ครับ
นั่งกับลูกข่อย
ได้ ได้ เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่กันเด้อครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวมานั่งฝั่งนี้ก็ได้ยาย <laughs>
ทางนี้เนาะ
นั่งหลังบ่ยาย หรือนั่งหน้า
นั่น เรียกยายมานั่งที่ ยายก็
ฮะ มันนั่งข้างหน้าก็ได้ดีกว่า สะดวกกว่า นี่ นี่พี่ได้ยาย เพราะว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งคนขับ
โอ้ย มันบ่คือกัน
บ่คือกัน
โอ้ย ฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นฝั่งนี้
คือยายเคยขึ้นฝั่งนั้นเนาะ รถอยู่ รถฝั่งไทยแหละ คนขับอยู่ฝั่งพี่ เดี๋ยวเด้อครับ ผมเก็บแป๊บหนึ่ง รถอยากหกหน่อยหนึ่ง <laughs> ครับผม <laughs> โอเค ไปพี่น้องเอ้ย พายายเพิ่นไปรับประทานอาหารก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ครับ ผมมา ผมแวะอันตลาดเมื่อกี้นี่เนาะ โอ้
ยายว่า โอ้ เพิ่นว่า เพิ่นคอยเองโดน เพิ่นสูนแล้ววะ หนีไปกินข้าวก่อนแล้ววะ ว่าเด้
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ พา
ยายมาถึงนี่ 8 โมงเด้
โอ้ ครับ มาถึงด่านบ่ครับยาย
มาถึงนี่แหละ มุกดาหาร
อ๋อ อะไรเนี่ย มุกดาหาร มุกดาหาร
ออกจากนั้นตี 3 เนาะ
โอ้
เพราะว่าลูกเขาอะไร เสิร์ชดูที่พวง เสิร์ชดูว่า 8 ชั่วโมง
เวลา
แล้วยายไม่ได้มา 8 โมง ยายก็เลยตีว่า เตียงทองนัดยาย นัดยาย 10 โมงเนาะ ยายก็เลยว่า เอาไล่ดู ไล่ดู ต้องตี 3 ออกตี 3 มื้อเช้าออกตี 3
ครับ
อันนี้มาอีหลี มาถึงมุกดาหารนี่
<laughs>
8 โมงเช้าไหม
อ๋อครับ
8 โมง
<laughs> จักกิโลก็ครับยายมาแต่พุ้น
พวงกิโลคือพวงเขา 300 กว่ากิโลบ่ 300 กว่ากิโลได้พวง อันที่เขามาเมื่อเช้าเขามาทางลัด
เขามาทางลัด
300 กว่ากิโล 4 ชั่วโมง มาถึงนี่ 8 โมง
ครับผม
ก็เลยไม่กล้าทางกล้าไปไหน ถ้าว่าติดต่อเตียงทองบ่ได้ เพราะว่าถ้าข้ามมาปุ๊บ มันจะโทรศัพท์หากันบ่ได้
แม่น แม่นครับ
ก็เลยนั่งคอยอยู่แต่นั่น
โอเค พี่น้องเนาะ
ว่าได้ขึ้นรถตู้ ขึ้นรถงาม
<laughs>
คันยายว่าจะเอาของมา บัดนี้จะไปรถเก๋งคันเดียว ก็บ่หมด ยายก็เลยว่าจะเอามาสองคัน แล้วก็มาคันหนึ่งใส่ของมา ลูกก็เลยว่า โอ๊ย เหมารถตู้ไปเลยอย่างนั้นน่ะ แม่น ก็เลยเหมารถตู้มาเลยทีเดียว
ครับผม ถ้าว่าเอาขับรถมาเองกะ ถ้าว่าเคยมาก็ง่ายอยู่ครับยาย แต่ว่า ครับผม แต่ว่าถ้ายังบ่ชินถนนหนทางนี่ก็มันสิยาก มันขับคนละเลนกันนะ ครับผม
เราที่แบบพวกยายจะมานี่ก็คือไม่เคยมาเลย
ครับผม
รู้จักทางเด้ ทีนี้รถตู้เขามาบ่อย เขารู้จักทางทีนี้ เขารู้จักทาง เขาว่า ครับ มาทางลัดทางอะไร มันเร็ว มันใกล้ บ่มีรถ เขาว่างี้ ถนนตัดใหม่ เขาว่างี้
ครับ <laughs> รถตู้นี่ยายเช่ามานี่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยครับ
อันนี้ฝั่ง อันนี้นะ มุกดาหารมานี่
อ๋อ
5,550 บาทเด้
อ๋อ ครับผม
มุกดาหารมานี่ 5,050 บาท
ครับ
แล้วยายก็เหมาจากไอ้บัวใหญ่บ้านยายนี่ ไอ้บ่าวเตียงคือจะบ่รู้จักบัวใหญ่ เราบ่เคยได้ยินแล้วเนาะ อำเภอบัวใหญ่นี่เนาะ
โอ้บ่ครับ
ห่างจากโคราชห่างจากโคราช 100 กิโล ห่างจากชัยภูมิ 50 กิโล บ้านยายอยู่กึ่งกลางบัวใหญ่
อ๋อ จ้ะ ครับผม
ทีนี้ก็ อันนั้นก็เหมามาวันละ 2,000
โอ้
วันละ 2,000
ครับผม
เมื่อกี้ให้เขาไปแล้ว 4,200 ให้ค่ากาแฟ 200 แต่ว่าอยู่
<laughs>
2,000 อยู่ 2 วัน ถ้าอยู่ 3 วันก็ค่อยให้เพิ่ม บอกเขาอยู่ ไม่รู้ว่าจะกลับพรุ่งนี้หรือยังไงก็
อ๋อ
ว่ากันอีกทีนึง ถ้าไม่ได้กลับก็ให้เงินเขาเพิ่มอีก
ครับผม ครับ
ยายน่ะดูเขาว่าบ่าวเตียงนี่ จะเรียกบ่าวเตียงหรือเตียงทอง ยายก็หลงเลย
<laughs>
หลงเรียกก็อย่าซาเด้อคน
ครับ บ่เป็นหยังครับยาย
อีก 2 ปี 80 เด้
โอ้ ครับผม
อีก 2 ปียาย 80 ทีนี้ก็เลยว่า โอ้ย ดูคลิปแล้วสงสารเด็กน้อยหลาย โจรก็โจร โจร ยายดูแล้วยายหดหู่หัวใจตัว
<laughs>
โจรหลายเนาะ แล้วโตนเขาเนาะ บ้านก็เป็นรูๆ หลังคาก็พังๆ
แม่
ฝาบ้านก็บ่มี ที่นี่ เที่ยวนี้ยายว่าอยากให้บ่าวเตียงไปนั่นจักนิด ให้เขาจักนิด
เดี๋ยวจะผมพาไปเบิ่งครับยาย พาไปเบิ่งสักเล็กสักน้อย
เออ ไอ้ที่ว่าไอ้ผู้ชายคนที่ 18 ปีแล้วเด็กน้องสาว 8 ปีที่พ่อเลี้ยงไล่ออกมาน่ะ ไปอยู่ในป่าน่ะ สังกะสีสามสี่แผ่นข้างเขาบ่มีน่ะ
อ๋อ
ยายอยากให้เตียงทองนั่นไปเอาสังกะสีไปปิดข้างเขาจักหน่อย
อ๋อ
ฝนมาลมมาได้กันได้
ครับ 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 ได้ ได้ ได้
แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวยายจะให้ตังค์ไว้อีกดอก แล้วทีนี้ก็
ครับผม
ไอ้พื้นที่ว่าไม้ไผ่ห่างๆ ที่ผึ้งนอนน่ะ
ครับผม
ทีนี้ยุงไปเจาะหลังเด้น่ะนะ
แม่น แม่นครับยาย
ยุงจะไปเจาะหลังปุ๊บ
<laughs>
เตียงทองก็ไปซื้อไม้อัดแบบหนาน่ะ ก็บ่แพงหรอก สมัยก่อน ยายซื้อกับบัวใหญ่นั่น บ้านยายก็แผ่นหนึ่ง 400-500 ไม้อัดแบบหนาน่ะ
ครับผม ประมาณนั้นครับ
แต่อยู่นี่เท่าไหร่ยายไม่รู้
<laughs>
ไปปูแต่ตรงเขานอนน่ะ ตรงไอ้ที่ว่าถูกฝนไม่ต้องปูหรอก มันจะโป่ง
ครับผม
ปูแต่ตรงเขานอน แล้วก็เอาซื้อเสื่อน้ำมันไปปูทับ พออย่าว่าเสี้ยนไม้บาดหลังเขา
อ๋อ เนาะ ครับผมครับ
แม่นบ่
ครับ แม่น แม่น แม่นครับผม
แล้วโตนเขาดูในโทรศัพท์เราสงสาร สงสาร ข้าวก็บ่มีหุง ข้าวก็บ่มีกินอย่างเงี้ย
<laughs>
ทีนี้ติดต่อเตียงทองก็บ่ได้เนาะ ติดต่อบ่ได้จักที ให้ลูกโทรมาหา ไลน์มาหาก็บ่ได้ บ่ได้ อยากมาเองนะ อยากเอาของมาแจกเขานะ ทีนี้เลยบอกลูกว่า โอ้ ถ้าติดต่อบ่ได้ก็โอนเงินไปจักหมื่นก่อนไป โอนเงินไปให้ เอาเงินไปจักหมื่นให้เราไปซื้อของแจกคนจนก่อน ว่างั้น ก็เลยให้ลูกโอนมาให้นะ
โอ้ ครับผม พอดีมาฮอด ยายเคยมาอยู่บ่ครับเมืองลาว
โอ้ย บ่เคยมาจัก
บ่เคยมาจักเทื่อ คือกันอยู่บ่ยาย
จ๊ะ
คือกันอยู่บ่กับเมืองไทย
คือกันกับแถวบ้านนั่นแหละ คือกันอยู่ คือกันอยู่
<laughs>
คือกัน
ครับผม
คือกัน
เดี๋ยวสิพายายไปชิมเบิ่งอาหารลาวเนาะ
เออ ไป ยายเป็นคนเจคนกิน แต่ยายอยู่แต่กับพี่สะใภ้ลาวนะ
อ๋อ
ยายกินแต่กับข้าวลาว
<laughs> ครับผม
กินแต่กับข้าวลาว ถ้าของถูกปากเด้อ ปลาจ่อม ปลาร้า ปลาแดกบองนี่ อย่างเดียวยายก็อิ่มเด้ ยายไม่ใช่ว่ายายประหยัด ยายเขียมเด้
ครับผม
ยายอันไหนถูกใจดิ กินอย่างเดียว
<laughs>
แต่หมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็กิน
ว่าสิพายายไปนั่งอยู่ข้างนอกพุ้น บัดมันลมแฮงยาย
โอ้ ลมแรง เจ็ด
แรงเลย
แรง แถวบ้านบ่แรงปานนี้
อ๋อ ครับผม ถ้าขึ้นไปทางภูเขาแฮงแรงกว่านี้อีกยาย หนักเลยเด้อครับผม หนาวคักเลย บ่มีแดดเลยอะครับ
เลยใช่ปะ
<laughs> โอเค
พวกยายกินง่าย พวกยายไปไหนอะไรให้กินได้หมด
ครับผม ว่าสิพากินไปนั่งกินส้มตำอยู่ข้างนอก แต่ว่ามันลมมันแฮงโพดพี่น้องเอ้ย บ่ไหวดอกเนาะ <laughs> โอเค ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพายายเพิ่นไปรับประทานอาหารก่อน อยู่ในร้านนี่แหละ ร้านก็ใหญ่อยู่เนาะ อยู่ในสะหวันนะเขต พี่น้องเอ้ย พาเพิ่นหม่องมาดิ หม่องสิอาหารครบแหน่สักเล็กสักน้อยเนาะ พาไปนอกหลายก็สิว่าโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายเพิ่นกินได้เบิดว่าซั่นเนาะ <laughs> ได้เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
มากินน้ำล่ะ
<laughs> ครับผม มื้อนี้เพิ่น มื้อหน้าก่อนเนาะ มื้อนี้เพิ่นติดธุระอยู่ครับผม
ยายบ่แม่นจะมาตอนนี้ วันหลังยายจะมาอีก
โอ้ ครับผม ครับผม <laughs>
บรรยากาศดีเนาะ ไหนไปทางไหนล่ะ
นี่แหละครับ เลือกนั่งล็อกเลยก็ได้ครับผม มันมี
ถ้าเองนั่งจะมาเสิร์ฟไก่ตัวเนาะ
คุณแหละ
แม่นบ่
ครับ ได้คือกัน นั่งนี่ก็ได้ ได้ ได้
เอาแถวนี้ต้องไปทางไหนหลายหรอก
บ่อยากเข้าไปข้างในบ่ มัน
เข้าไปดูข้างในบ่
ไป ไป ยังไงจะอยู่ข้างในก็ไปยังไง
เพราะว่าถ้าอันนั้น ผู้เฒ่านี่นั่งโต๊ะแบบนี้ก็ได้
จ้ะ ถ้ายายบ่ได้ซื้อโทรศัพท์นี่ยายบ่ได้มาหา บ่ได้ดู เล่นอะไรบ่เป็นตั้งแต่ไอโฟนออกน่ะ
<laughs> อ๋อ ครับผม
หลานให้ไอโฟน เล่นบ่เป็น
อ๋อ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไอโฟน 14 15 แล้วยายเลยเป็น
<laughs>
ยายเลยบอกไอ้ลูกไผ่ว่า ลูกไผ่
อ๋อ
ไปซื้อให้แม่จักอันแน่ไป จะไปมาเล่น เปิดมาเจอบ่าวเตียง ยายติดใจนะ ยายติดใจ ติดใจ ติดใจอะไร ติดใจว่าพูดดี พูดกับคนเฒ่าดี หยอกเล่นเด็กน้อยดี
ครับ
ผม ที่ว่ายายก็สงสารเด็กน้อยที่เขาจนๆ นั่นน่ะ
ครับผม
เขาหลาย ดูแล้วยายก็หัวแต่ยายสงสารเขา มีแต่บ้านแบบนี้เนาะ
อ๋อ ครับผม แม่น แม่น นั่งอยู่นี่ก็ได้เนาะยายเนาะ นี่ครับผม เพราะว่า พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ยายให้ลองยายเลือกนั่งเบิ่งเด้อ ยายอยากนั่งแถบใดก็ได้ ยายลองเลือกเบิ่งที่เหมาะ ยาย <laughs> สบายดี สบายดี อยากให้มองเพิ่นนั่งดีๆ แน่หั้นนะ จักหน่อย
จะเอาไหนนั่งไหน พวกเจ้าเลือกเอา
นั่งตามใจ นั่งสูงๆ อ่ะ
นั่งสูงๆ สูงๆ ต้องตรงนี้สูง
ต้องนั่งสูง เพราะนั่งต่ำไม่ได้หรอก
ครับผม ครับผม นั่งฝั่งนี้ก็ได้ครับ
นั่งสูงๆ นั่งต่ำลุกไม่ขึ้น ลุกขึ้นมา
<laughs>
มีแต่พวกหัวเข่าเสีย มีแต่พวกหัวเข่าเสีย
เย็นอยู่บ่ครับ โอ้ นี่ยังธรรมดาอยู่นี่ ขึ้น โอ้ ครับผม <laughs> ขึ้นไปทางเหนือพุ้นแฮงหนาวกว่านี้
เนี่ยมานั่งโต๊ะเป็นเดียว
เอานี่แหละ
<laughs>
มานั่งโต๊ะแบบยกสูง
อ๋อ นี่สูงดีนี่ ตัวนี้สูง
อะไรแบบนี้ มานั่งโต๊ะ
นี่สูง สูง <laughs> ครับผม โอเค
มา มา
โอเค ครับผม นั่ง เชิญนั่งครับ ครับผม ลมขี้ฝุ่นไงเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเห็นเนาะ ร้านอาหารอยู่ริมน้ำพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็
เอาเตียงนั่งเลย
ครับผม ครับผม
เมียเย็บเข้าไปแล้วมันแหละ
<laughs> ครับ บ่เป็นหยังครับ ผมนั่งนี่ก็ได้
มาเย็บมาเย็บมา
ร้อน ถอดเสื้อเธอร้อนร้อน
โอ้บ่ร้อนดอก
อันนี้เพื่อน
ลมแฮงเนาะครับเนาะ
อันนี้เพื่อนรุ่นน้องอยาก
โอ้ ครับผม สวัสดีครับ
อันนี้น้องชาย
ครับ <laughs> สวัสดี
อยากเป็นผู้ชาย อันนี้ลูกชาย
ครับ
อันนี้หลานชาย
โอ้ ครับผม
ชายคนใหญ่
มีแต่ครอบครัวมาเลยเนาะครับเนาะ โอ้
ที่นี่คนอยากมานำหลาย ยายบ่ให้มา ไม่มีที่ไว้ของ
โอ้ ตัวจริงรูปหล่อเนาะ
โอ้ ขอบคุณครับ
รอกว่าในคลิป
เดี๋ยวขอถ่ายรูปผมเด้อ
ได้ครับ ได้ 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 ได้
เอาไปออกอัลบั้ม
จะได้ไปลงเฟซ
ถ่ายให้คุณ
ได้
ลูกชายข่อยเด้อนี่ ลูกชายข่อย ถ่ายเลย ลูกชายข่อยเด้อ
เดี๋ยวดูความสว่างของเทป ไอ้ของมือถืออะ
เดี๋ยวสิพาไปออกอัลบั้ม
อยากกินแบบประเภทไหนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อัน ขอโทษนะครับยาย อันน่ะ บางเทื่อมีพี่น้องเพิ่นอยากฮู้ ยายแบบมาจากจังหวัดใด อำเภอใดจังซี้นะ
มาจากบัวใหญ่
จังหวัด
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
อำเภอบัวใหญ่ อ๋อ มาจากโคราช
จ้า แต่ลูกเขยยายนั่นอยู่โคราช
อ๋อ
เป็นรองผู้บัญชาการอยู่โคราชลูกเขยยาย
ครับ
ผม ทีนี้ยายก็ นี่เดี๋ยวปีใหม่ยายก็ไปหาลูกเขยแล้ว ไปหาลูกสาวแล้ว
ครับผม
วันที่ 25 ล่ะ ยายเข้าโคราชก็นู้น ต้นเดือน ต้นเดือนไกลๆ นะ ยังจะได้กลับ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อยู่โคราชเบิดเลยบ่ครับ
ลูกสาวลูกเขยอยู่โคราชเบิด หลานสองคน คนหนึ่งจบอังกฤษกลับมาแล้ว ทำงาน ปตท. อีกคนหนึ่งกำลังไปต่อโทอังกฤษ
ครับผม
หลานสาวสองคน
ครับ
ลูกตำรวจน่ะ หลานสาวสอง มีลูกสองคน
ครับผม
มีสองคน เป็นหยัง เดี๋ยวขาเหยียบไป
อันยายชื่อเสียงเรียงนามจังไดเนาะ
อยู่บ้านเขาเรียกเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ ป้าใหญ่
ป้าใหญ่ อ๋อ
ใหญ่
ครับผม
อยู่บ้านที่เรียกเลย เขาจะเรียกยาย ยาย ยาย อย่างเงี้ย
อ๋อ
ลำไยน่ะ เดี๋ยวเขาเรียกยาย ยาย ยาย อย่างนั้น
ครับผม ทางพ่อลุงได้ใช่ครับ อันนี้
อันนี้บักเมียง
ว่าชื่อ
เสียงเมียง
อ๋อ
แม่เขาก็
ชื่ออีหลีนี่บ่ครับ
เออ ชื่ออีหลี เสียงเมียง
คือว่าเสียงเมียง
แม่เป็นคนลาว
อ๋อ อันนั้นเป็นโซเฟอร์ ขับรถตู้เนาะ รับเหมาอยู่มุกดาหารบ่ครับ อ๋อ
อันนี้ลูกชายเปิดร้านเสริมสวย
อ๋อ
แล้วเขาจะอยากไปเมืองนอก
คุณพี่เพิ่นนี่ชื่อหยังก็ครับ ครับ
ชื่อพวงจ้ะ
ชื่อพี่พวงเนาะ
จริงๆ เราเอาลงเลยจะเห็นหน้าชัด
<laughs>
อันนี้น้องชายหล่า อันนี้เร่ร่อนไปทั้งวัน
ขออนุญาตเด้อครับ ชื่อหยัง
ชื่อโกน้อย โกน้อย
อ๋อ ชื่อโกน้อย
อันวันไปเฮ็ดงาน
ครับ
วันหนึ่งไปเฮ็ดงานเร่ร่อนหากินเหล้าไปตรงนั้นตรงนี้ เอาใครจะกินข้าวเหนียว อันนั้นใครสั่งนั้นเอาอะ
ครับผม
อันนี้เนื้องัว
เอาก่อนเด้อครับเด้อ ครับผม
กิน
ครับผม
นี่ได้นัวบ่แม่นนี่
หมูนี่
หมู หมู หมู
นัวแดดเดียว
<laughs>
เอา
ตามสบายได้เลยครับเด้อ เพราะว่าผมเพิ่งปั้นเช้ามาเมื่อกี้
เพื่อน
<laughs> อ๋อ ขออนุญาตได้ยาย ชื่อหยัง
นางน้อย
อ๋อ ยายน้อย เจ๊น้อย ครับผม <laughs>
เอาเลยเจ้าพ่อ
ครับผม
เอาเลย ยายดูหมอปลารัตนาบ้านน่ะ เตียงทองได้ดูปะ
ครับ มาแล้วส้มตำ
อ่ะ
อ๋อ
เอาเลย
ยายมักแบบซี่เนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย
เอากิน
ตำลาวกุ้งสดพี่น้องเอ้ย นี่
จ้ะ
รสจัดเลยนี่ ปาดโธ่ ครับผม
เอามา อันนี้ตักเอา จะเอาข้าวตักเอา
ครับ ครับ
ครับ ครับผม ครับ ยาย
เด็ดขาดเลย
ข้าวเหนียวข้าวสวย
วางรสชาติเด็ดขาดเลย
เด็ดขาดเลย
จัดอร่อย
เป็นจั่งใดยาย
ถูกจัดอร่อย
แซ่บเลยบ่
ถูกใจ
<laughs> ถูกใจ <laughs> โอ้ ผมเพิ่งหากะเคยเห็นนั่น
เตียงกิน
คือว่าเพิ่งเคยเห็น
แม่เห็นเตียงกินอยู่บ้านตำพริกใส่พริก 3 เม็ด โอ้
ปกตินี่สิคนแบบว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นมักกินจืดๆ เนาะ
บ่ บ่ บ่
แต่ว่า
ถามเบิ่งนี่
ครับผม
ถามเบิ่งนี่ ไปกินน้ำนี่เขากินน้ำบ่ได้
อันนี้แบบรสจัด ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย จัดกว่าบ่เตียงอีก <laughs> บ่เตียงยังกินเผ็ดบ่ค่อยได้
เตียงกินน้ำพริกเผ็ด ใส่พริก 3 เม็ด ยายเห็นอยู่ โอ้ ยายมาทำไปกินจืดแท้
ผมเป็นโรคกระเพาะยาย กินเผ็ดบ่ได้
โอ้ย ยังกินบ่ได้ตัวนี้
ครับผม ครับ
เดี๋ยวค่อยกินนะ
ครับ บ่เป็นหยัง ตามสบายโลดยาย <laughs> พอดี
ลูกหลานก็แซ่บๆ
หนังงัวทอด
เออ หนังงัวทอด
เอามาทางงัวทอดเนี่ยกินเป็น
กรอบๆ
กรอบๆ
ไอ้ยี่แกไปกินวัวหรือเปล่า
เอามาให้ เอามา
อ๋อ เป็นเหมือนแคบหมูที่โน่น ใช่ ใช่ แต่อันนี้เป็นแคบงัว
10,000 กีบ
เท่าไหร่ 10,000 กีบเป็นเท่าไหร่
10,000 ก็
ให้กี่บาท
เงินไทยนะ
เอา
ยายบ่รู้ดอก
เอา ยายสิเอาเงินไทยจ่ายเพิ่นบ่
เงินไทยนี่
แม่น เงินไทยก็
จักบาท
20 แต่ว่าเพิ่นสิไล่อันนี้คือกันบ่
บ่ บ่ จะเอา
เงินไทยก็ได้บ่ครับ
แนวทอดนั่นน่ะ
เงินไทยก็ได้บ่ลุง
เงินกีบบ่ บ่เฒ่าอะ
บ่มีเงินกีบ
อ๋อ เพิ่น เพราะว่าเพิ่น
แลกกับเพิ่นก็เอาตังค์ให้
บ่ เอาของผมก็ได้อะ เอา
จะซื้อบ่าวเตียงกินได้อันนี้น่ะ
โอ้ ครับ ขอบคุณหลายๆ ยาย
นี่เมียงหัวสิไข่อันนี้
เฮ้ย งัวเอาไปให้เจ้าชอบ
บ่ ข่อยบ่รู้จัก ข่อยบ่กินไปทั่ว
หัวสิไข่อันนี้
เอาแต่ของทอด
แซ่บๆ นัวๆ อันนี้เมียงหัวสิไข่ แซ่บๆ นัวๆ
อะไร อะไร
เดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้
เออ เอาอีกแพ็คหนึ่งว่ะ
อ่ะ
อันไหนอะไร ไหนในตังลาวมันเป็นยังไงไม่เคยเห็น
นี่ 20,000 อันนี้ 20,000 กีบ
20,000 กีบคือจักบาท
40 บาทครับยาย
40 บาท
ครับผม
ให้แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
ขอบใจ ขอบใจเอาเท่านั้นบ่
ครับผม
ลูกหลาน
เนี่ยเจ้าก็ให้
นี่
อ๋อ
ให้แล้ว อันนี้ 20,000
20,000 กีบ
20,000
เจ้าเปิดกินนะกับตำส้มน่ะ เจ้าเปิด เอาตำส้มให้เราเนี่ย เอาให้เพิ่นตักหน่อย เอา น้องยกให้แกตักได้แกเนี่ย
ได้อยู่ครับ อันนี้เมี่ยงหัวไชไค อันนี้เด้อ
กินเลยน่ะ
พ่อเฒ่าว่าเมี่ยงหัวไชไค แซ่บๆ นัวๆ
ขี้ไค ขี้ไคคืออะไร ปลาแดกบองแหละ
เออ ใช่ปลาแดก
บ่เอาหรอก
เจ้าว่าขี้ไคเคยเป็นบ่อยาก
ตำเมี่ยงหัวไชไค แซ่บๆ นัวๆ
เจ้าว่าขี้ไคข่อยบ่อยาก ข่อยกินปลาแดกบอง
มาใหม่ๆ สดๆ นี่ พ่อเฒ่าว่า
ใส่ตำพริกใส่ตะไคร้อะครับ
10,000 คือกัน
10,000 กีบ 20 บาทครับ 10,000 กีบ 20 บาทครับผม
10,000 นี่ 10,000
อันนี้ก็ได้ครับ
ทอน ทอนให้เพิ่น
เอาของผมก็ได้ยาย
ทอน 10,000
ยายข่อยเอาไป
หมื่น
ข่อยบ่รู้ตังค์เลยเนี่ย บ่รู้เรื่อง
เอาใบ 10 ใบ
อันนี้จักบาท
อันนี้ 40 บาทนั่น
อันนี้ 20,000
20,000 กีบ
20,000 กีบ
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
40 บาทครับ
เท่าว่า 20,000 กีบ
ครับผม
เอาแล้วบ่ลูกหลาน พ่อเฒ่าว่า
พอแล้ว พอแล้ว ขอบใจหลายๆ พ่อลุง
ครับ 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 สุขภาพเข้มแข็งแฮงกล้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไป ลูกหลานไปทางเหนือลงทางใต้ตลอดปลอดภัย ไข้เจ็บและพยาธิใดก็หายหนีเบิด
โอ้ สาธุ
ใจทุกสิ่งทุกอย่าง อายุมั่นขวัญยืน 101 พรรษา สุขีพลัง
คืออวยพรดีแท้
ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย
เอาอวยพรเดี๋ยวไปจักร้อย
มาเอาทิป มาเอาทิป 100 ค่าอวยพร
เงินไทยเด้อ เงินไทยเด้อ
ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งแฮงกล้ายาย อยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวย ให้ถืกเลขถืกหวย รวยเบอร์สามโตหกโตเด้อ พ่อเฒ่าเด้อ อ้าว ลูกหลานก็ได้ โชคหมานร่ำรวย
สาธุ สาธุ เอา เอา เอา
ไปทางเหนือ
โดย
ตลอดปลอดภัยเด้อ
โดย อันนี้ก้อย ก้อยปลา
สุขภาพลูกหลานก็แข็งแรงคือกันเด้อ
เหมือนฝั่งนู้นก็ลาบปลา ลาบ
ไปทางใดก็ได้
โอ้ พี่น้องเอ้ย มีก้อยปลาแล้วก็ส้มตำ มีแต่แนวรสจัดๆ เนาะยายเนาะ ครับผม ยายก็สายแซ่บบ่ครับ โอ้ ครับ ครับ ครับ
กินนี่กันนะ
ลงท้ายลาบ่มีโด วงเล็บว่าไม่มีโด
นี่คืออะไร
มันเป็นผัดเนื้อ
โอ้ กะเพราเนื้อ ผัดเนื้อจืดโพด
บอกว่าเอาเผ็ดๆ ล่ะ
มาพี่น้องกินข้าวนำยายเพิ่นบัดนี้เนาะ รับประทานอาหารเที่ยงแล้วเนาะยายเนาะ พอดีเลยพี่น้อง เที่ยงพอดีเลย กินข้าวแล้วก็สิพายายเพิ่นเลาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอิ้นเพิ่นมากินนำกัน
ครับผม เอิ้น FC ไทยแน่ยาย
จ้ะ
FC ไทยเบิ่งอยู่นี่ ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເບິ່ງຢູ່.
ເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ເບິ່ງຢູ່.
เนี่ย
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ครับผม ລອງ
พี่น้องฝั่งไทยเบิ่งอยู่
ครับผม ຮ້ອງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທກິນເຂົ້າແດ່.
ມາເດີ້ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ້ ຕຽງທອງພາມາກິນເຂົ້າ ແຊບໆ ຮ້ານນີ້.
ແຊບບໍ່ອາຫານລາວຍາຍ?
แซ่บหลาย เนี่ย ยายมาจากบัวใหญ่ โคราชเด้นี่ มาหา
ครับผม ມາແຕ່ໂຄລາດພຸ້ນເນາະ.
จ้ะ
โต
จ้ะ เอารถตู้มา
ครับผม
เอารถส่วนตัวมา มันใส่ของบ่หมดนะ
แม่น ครับผม
จ้ะ เหมาฝั่งนี่ไปหาเตียงทอง 5,000
โอ้
5,050 บาท
ครับผม
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາ ຂ້ອຍກິນບໍ່ເປັນ ເຕີຍງທອງກິນ อันนี้กินบ่เป็น
โอ้ ครับ ครับ เนี่ย ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຍາຍເພິ່ນມີແຕ່ລຸ້ນສົ້ມຕຳ ມີແຕ່ສົ້ມຕຳ ຈັດໆເລີຍ. ອັນນີ້ຕຳປ່າມັ້ງນີ້ ຕຳປ່າ ຕຳປ່າ.
อันนี้ตำป่าใช่บ่
ตำป่า ครับผม ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາຍເພິ່ນກະຕັກເຂົ້າ ขอบคุณครับผม ມາກິນເຂົ້ານຳກັນກັບຍາຍບັດນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ยายไม่ใช่มาเที่ยวนี่เลย ยายจะมาอีกอยู่เด้
ครับ ได้ ได้ครับ ได้ครับ
นี่ลูกชายยายคนที่สองเด้อ ลูกชายยายคนที่สอง
ครับผม
รักเพิ่น เพิ่นเว้าดี พูดกับเด็กน้อยดี พูดกับคนเฒ่าดี ก็เลยอยากมาหาตัวจริงเด้
ครับ
ตัวจริงมาถึงหล่อกว่า
เอ้า บัดนี้ ขอบคุณครับ
เอากิน กิน
ครับผม ขออนุญาตกิน รับประทานอาหารนຳຍາຍເພິ່ນກ່ອນບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ครับผม ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກະຄິດເງິນມາແຫຼະ 527,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
501,100
ແມ່ນ ແມ່ນບໍ່ນ້ອງ? ຍັງເພິ່ນໄລ່ຄືກັນຢູ່ບໍ່?
ໄລ່เท่าไหร่เป็นเงินไทยเองอะ
ແມ່ນບໍ່? นี่ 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 เป็น 1,145 บาทเนาะ นี่เป็นเงิน ใช่ ใช่
1,145
อันนี้เป็นเงิน US ข้างบน USA 1,145
ถ่ายรูปไปดูนะ 500,000
500,000
อีน้อยมันบ่ให้ถ่ายรูปไว้
กินหมด 500,000
กับข้าวเกิน ข้าวมื้อหนึ่ง 500,000
โอ้ ต่อ
กินอยู่ฝั่งไทยสูงสุดหมดเท่าไหร่ยาย
หลายพันอยู่แล้ว
เป็นมากกว่า เมื่อวาน
5,000
วันที่ 15 ลูกสาวมาพากินอยู่ ลูกสาวมาจากโคราชมาพากินร้านอาหารอยู่ กินมา 2,000
อ๋อ ครับผม แต่นี่มาข้ามมาฝั่งลาวมื้อแรกนี่หมด 500,000 500,000 กับ 1,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ
1,045 บาทใช่ปะ
1,100 145 บาท 1,100
145 เหลือ 55 ให้แกเด้อ
ครับผม
500,000
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ครับผม อิ่มเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่ยายกับข้าวเมืองลาว <laughs> ครับผม จัดจ้าน <laughs> เพิ่นมักรสจัดพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ โอเค ไปพี่น้องเอ้ย บัดนี้เรียบร้อยแล้ว สิพายายเพิ่นไปเลาะเบิ่งบ้านน้องธงเนาะ แล้วก็เฮือนเอื้อยหล้า เพิ่นก็อยากไปเบิ่งไปเห็น ไปใกล้ๆ นี่แหละ ย่านมันค่ำมันมืดเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป โอเค พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพายายเพิ่นเลาะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยายเคยขึ้นแต่ฝั่งนั้น <laughs> ครับผม <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ สิขอตัวเดินทางต่อ แล้วก็พายายเพิ่นไปเยี่ยมเฮือนน้องธง แล้วก็เฮือนเอื้อยหล้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ไปต่อ EP 2 ไปบ้านน้องธง แล้วก็เฮือนเอื้อยหล้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ